ช่วงนี้กลับมาติดตามประเด็นเศรษฐกิจนะคะดูจากเรื่องของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะมีการตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจเตรียมหาแนวทางขยายการส่งออกถุงมือยางธรรมชาติไปยังจีนและอินเดียค่ะหลังบางรัฐของสหรัฐประกาศกฎหมายห้ามใช้ถุงมือยางลาเท็กซ์ที่ผลิตจากยางธรรมชาติค่ะ ผู้ว่าการการยางแห่งประเทศไทยหรือกยทนายณกรบอกว่าหลังจากรัฐอิลลินอยส์สหรัฐอเมริกาประกาศห้ามใช้ถุงมือยางลาเท็กซ์ในกลุ่มธุรกิจบริการอาหารตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาและในกลุ่มให้บริการทางการแพทย์ในวันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปโดยอ้างถึงผลการศึกษาที่พบว่าผู้ที่ใช้ถุงมือยางลาเท็กซ์เป็นประจำมีความเสี่ยงเป็นโรคภูมิแพ้มากที่สุดและสำหรับผู้ให้บริการอาหารอาจก่อให้เกิดการแพ้ต่อผู้บริโภคที่เป็นลูกค้าซึ่งอาจส่งผลต่อผู้ผลิตถุงมือยางธรรมชาติในประเทศไทย
โดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการจัดตั้งคณะทำงานเฉพาะกิจเพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับคุณภาพและความปลอดภัยของการใช้ถุงมือยางธรรมชาติ รวมถึงการขยายการส่งออกถุงมือยางธรรมชาติในประเทศต่างๆ โดยเฉพาะจีนและอินเดียที่ยังมีความต้องการสูง
สำหรับสหรัฐนำเข้าถุงมือยางถุงมือจากยางธรรมชาติที่เป็นมูลค่ารวม สามพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทโดยประเทศไทยมีการส่งออกถุงมือลาเท็กซ์ไปยังสหรัฐทั้งในรูปแบบถุงมือทั่วไปและถุงมือทางการแพทย์รวมมูลค่า เจ็ดร้อยสามสิบแปด ล้านเหรียญสหรัฐหรือประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาทมีส่วนแบ่งตลาด ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เป็นอันดับที่สองรองจากมาเลเซีย